สวัสดีค่ะ FC TP ทุกๆท่านและเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรค่ะก็ มาพูดคุย ทักทายเฉยๆ แล้วก็มา อยากจะแสดงความคิดเห็นความรู้สึกของ ในฐานะที่ ครูพัฒน์เป็น FCTP นะคะ ทุกวันนี้ดราม่าเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ไม่รู้ใครเป็นใครไม่รู้อะไร ก็ไม่ค่อยได้เข้าไป ดูอะไรที่มันเป็นดราม่าอะไรมากมายนะคะ ก็ให้กำลังใจ ลุงช่างป้าสวนผัก แล้วก็ให้กำลังใจ ป้าป้าสวที่อยู่กับลุงช่างป้าสวนผักทุกคนทุกช่องทุกวัน เพราะว่าไม่อยากไปที่มันมีดราม่าอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ <coughs> ก็เลยเข้าไปแต่เฉพาะตรงนั้น ก็เลยไม่ได้ข่าวอะไรมากมาย แต่พอมาเจอดราม่าที่เรื่องที่นิดๆหน่อยๆที่ลุงช่างขึ้นไลฟ์สดวันก่อนนะคะ ก็เห็นป้าบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร เดี๋ยวเขาก็ดีกันเขาว่าอย่างนี้แหละ แต่ก็อย่างว่าแหละนั่นก็มี FC สายปั่นสายป่วน F หรือจะใช่หรือไม่ใช่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็น FC หรือเปล่า แต่ครูพัฒน์คิดว่ามันไม่น่าจะใช่ที่จะเป็น FC ลุงช่างป้าสวนผักหรอก คนที่พวกปั่นพวกป่วนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ชอบ ให้คนทะเลาะกัน ชอบให้คนเกลียดกัน ชอบหาเรื่องให้คนอื่นเกลียดกัน ถ้าเป็นเรานะ อย่างคอมเมนต์ใต้คลิปของลุงช่างอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเราเราจะไม่ทำอย่างนั้นเนาะไปดูป้าไลฟ์สดใน TikTok คนดูเยอะมากนะ 20-30K เลยนะ คนดูเยอะมากครูพัฒน์ก็ไปดูทุกวันแหละ แต่ว่าก็ให้กำลังใจ ป้าสวนผักเหมือนเดิมนะคะ ก็ไปดูก็มีคอมเมนต์บ้าง คอมเมนต์ที่ไม่ดี เราก็ยังนึกในใจว่าทำไมถึงกล้าพูด กล้าแสดงความรู้สึก กล้าแสดงความคิดเห็นในแง่ที่ไม่ดี ในฐานะในสาธารณชน ในสาธารณะแบบนั้น เพราะว่า คนที่อยู่กับป้าสวนผัก ส่วนใหญ่ก็เป็น FC และเยอะมากด้วย แล้วก็คนที่เข้ามาชมใหม่ๆ บางคนเขาก็ถามว่า ป้าแตน อยู่ที่ไหน อยู่จังหวัดอะไร เขาก็ถามดีๆ บางคนเขาก็ถามดี เขาไม่ได้ติดตาม เขาคงไม่ได้รู้จัก ไม่ได้ติดตาม แต่ว่าป้าสวนผักเขาไลฟ์สดทีคนดูเยอะ แล้วทีนี้ก็มันเลยขึ้น ในฟีดว่า คนดูเยอะเนาะมันขึ้นอ่ะ ก็เลยอาจจะมีคนเข้ามาดูแล้วเขาเข้ามาฟังอ่ะในแง่มุมต่างๆของป้าสวนผักที่คือสื่อออกไปอ่ะป้าสวนผักจะสื่อได้ดีมากสื่อแบบ นี่พูดนี่ไม่ได้อวยเลยนะพูดจริงๆพูดตามความจริงนี่แหละเพราะว่าเห็นป้าสวนผักเขาสื่อออกไปเขาก็สื่อในแง่มุมดีๆอย่างเงี้ยเขาก็พูดทักทายพูดคุยแต่มีบางคนที่เข้าไป พูดแบบ ไม่สุภาพอ่ะไม่สุภาพพูดถึงลุงช่างแบบไม่ดีอ่ะ นึกในใจว่าคนประเภทนี้ทำไมถึง มีบนโลกนี้ด้วย ถ้าไม่ชอบก็อยู่แบบกลางๆไม่สนใจ ไม่ไปดูแค่นั้นเอง แต่นี่กลับไปเข้าไปไปพูดแบบ ดูถูกเหยียดหยาม พูดแบบนั้น มันความรู้สึกของเราที่เราเข้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย ขนาดเราชมเรายังไม่ชมเลยเราก็แค่ไปทักทายเพื่อนๆบ้างทักทาย ป้าสวนผักแค่นั้นเอง แต่ป้า คือเราก็ไม่ได้แสดงออกว่าเราเป็นอะไรยังไง คือบางที คำพูดมันก็แสดงตัวตนของตัวเองออกมามันแสดงถึงจิตใจของตัวตนจิตใจของตัวเองที่ คิดที่พูดในแง่ของความรู้สึกที่ว่า ออกไปในแง่มุมไม่ดีน่ะทำให้คนอื่นมองได้ว่าตัวเองเป็นคนยังไงมีจิตใจเป็นยังไงได้ แต่เขาเหล่านั้นไม่รู้สึกเลยแปลกเหมือนกัน คนเราเกิดมามีความรู้มีความสามารถเรียนหนังสือก็เหมือนกันแต่ จิตใจทำไมมันไม่ใกล้เคียงกันบ้างทำไมจิตใจก็เกิดในศาสนาทุกศาสนาไม่ว่าศาสนาพุทธอิสลามไม่ว่าศาสนาฮินดูไม่ว่าศาสนาอะไร เขาก็สอนให้คนเป็นคนดีทั้งสิ้น แต่ทำไมอ่ะ คนไม่อยู่ในศาสนาเหรอหรือว่า ไม่ได้เรียนหนังสือหรือเปล่า ที่เขาแสดงความรู้สึกแบบนั้นออกมาก็งงนะก็งงก็เห็นใจป้าสวนผักอยู่เมื่อคืนนี้ก็เข้าไปดูป้าสวนผักเนาะไปดูป้าสวนผักเวลาไลฟ์สดใน TikTok มันก็สนุกมันก็จะสนุกอีกอย่างหนึ่ง สนุกอีกอย่างหนึ่ง YouTube ก็สนุกอีกอย่างหนึ่งมันก็เหมือนกันนะแต่ชอบดู TikTok เพราะว่า TikTok มันไม่รู้แหละเพราะว่าเราเห็นคนดูเยอะ สนุกกับการที่คนดูเยอะๆที่จริงครูพัฒน์ก็มีช่องใน TikTok แต่ก็ไม่เคยไลฟ์สดใน TikTok เรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า ก็แค่เข้าไป รับชมเพื่อนๆแค่นั้นเองรับชมเวลาเขาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะติดตาม คนที่ นักร้องอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ไม่ได้คิดจะไปสร้างรายได้กับอะไรกับ TikTok Facebook ก็เหมือนกัน ก็ไม่คิดจะสร้างรายได้อะไรกับ Facebook แต่มาเข้า YouTube เพราะว่าเป็น FC ลุงช่างป้าสวนผัก กลายมามีช่อง YouTube กับเขาด้วยอย่างเงี้ย ก็เลยได้มีโอกาสได้ทำ YouTube แล้วก็สร้างรายได้ได้ ที่จริงรายได้ก็ยังไม่มีอะไรมากมาย ไม่ได้เยอะหรอก แต่ก็สนุกกับมัน สนุกกับการที่ได้ทำช่อง YouTube เนาะ ก็เป็นความสุขเล็กๆของเรา รายได้เราไม่ได้พูดถึง แต่เราได้แสดงความรู้สึก ได้แสดงให้เห็นว่าเราก็คือเป็น FC ลุงช่างป้าสวนผัก เราให้กำลังใจลุงช่างป้าสวนผัก ก็ยังจะยืนอยู่ที่เดิม ยังจะเป็นกำลังใจลุงช่างและป้าสวนผักเหมือนเดิมนะคะ ครูพัฒน์ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องย้ายออกแล้วก็ไปที่อื่นไม่ใช่ ก็คือหลายๆคนที่เข้ามาหาลุงช่าง เราก็รู้แหละว่าเขามาสร้างรายได้กับช่อง YouTube แต่จริยธรรมของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน มนุษยธรรมไม่เหมือนกัน มาสร้างรายได้กับเขา มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ ได้หลายคนที่มีรายได้เนาะ เป็นกอบเป็นกำ แต่เวลาออกไปแล้ว มันรู้สึกว่าเขาเหมือนทำไมเขาเป็นคนที่ไม่มีความกตัญญูต่อคนอื่น อย่างเงี้ย ไม่ได้ว่าใครนะ ว่าทั้งหมดนั่นแหละ รวมๆเลยคนไหนที่ออกไปแล้ว ไปด่าไปว่าลุงช่างไปบูลลี่ ไปดูถูกดูแคลน ไปหมิ่นประมาทเขาอย่างเงี้ย เรารู้สึก ไม่ชอบอะเนาะ ไม่ชอบนี่แหละ เพราะว่าความรู้สึกของคนบางทีไม่ได้ว่าเราจะอวยกันขนาดไหน แต่ว่ามันเป็นการอะไร ไม่ให้เกียรติกันเนาะ ไม่ให้เกียรติกัน เรามาหากินอยู่กับเขา เรามีรายได้อยู่กับเขา เวลาออกไปก็ออกไปดีๆ ไม่มีใครว่าหรอก เราก็ยังติดตามอยู่ คนที่ออกไปแล้วไม่ว่าไม่ด่า จะไปทำคอนเทนต์อย่างอื่น เราก็ยังให้การติดตาม บางทีเด้งขึ้นมาเราก็ดูให้นะ แต่บางคนที่ไปด่าไปอะไรนี่ เราก็ออกดีกว่า เราก็กดออกดีกว่า เพราะว่าเราไม่ชอบการทะเลาะวิวาท ไม่ชอบการด่าทอ ไม่ชอบการดูถูกดูหมิ่น ไม่ชอบการบูลลี่กันนะคะ แม้แต่น้องสองคนยังคิดอยู่เลยว่า สมมติเรื่องราวมันผ่านไป เราก็ยังจะให้กำลังใจน้องทั้งสอง เพราะว่าเราลูกของหลานตัวหลานเนาะ ให้กำลังใจหลานสองคนอยู่ เพราะว่าเด็กเขายังไม่รู้อะไร และเราก็ยัง แล้วก็เราก็รู้สึกผูกพันและรักเนาะ ได้รัก ลูกๆอะคือหลานเราเรียกว่าหลานเราก็แล้วกันแหละ เราเรียกว่าหลาน เราก็ยังรู้สึกรักรู้สึกผูกพันกับครอบครัวนี้อย่างเงี้ย รักทั้งหมดคือในเมื่อเราผูกพันตรงนี้เราเห็นครอบครัวเขาเป็นครอบครัวที่น่ารัก ครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่น และครอบครัวที่ มีน้ำใจมีจิตมีใจที่ เอื้ออารีต่อคนอื่นอย่างเงี้ยใครเข้ามาหา ก็จำได้ไหมตอนที่อยู่สี่กอมีคนเข้ามาหามาบอกว่าขอทำอยากมาทำช่อง YouTube ลุงช่างก็ บอกเลยปักหมุดไว้เลยว่าคนนี้มาทำช่องช่วยติดตามให้หน่อยวันเดียวคนเข้าไปติดตามเป็นพันสองสามพันสี่ห้าพันอย่างเงี้ย ให้นึกถึงตรงนั้นบ้าง เนาะให้นึกถึงตรงนั้นบ้างว่าเราได้ FC มาจากเขาถึงแม้ว่า FC เหล่านั้นจะออกไปแล้วก็ช่างเพราะว่าเมื่อช่วงก่อนช่วงนั้น FC ส่วนนั้นก็ยังอยู่กับลุงช่างป้าสวนผักอยู่ จำได้ทุกคนที่เขาเข้ามาหาเพราะเราติดตามเข้ามานานติดตามตั้งแต่ มีคดีนั่นแหละ เราก็อยากรู้ว่าคดีมันจะเป็นยังไง ดูไปดูมากลายเป็นว่า เรามาติดตามลุงช่างป้าสวนผักซะเอง เพราะ เราสงสารเรารู้สึกสงสารและเห็นใจเนาะเห็นใจคนเราถ้าโดนกระทำเยอะๆมันทำให้คนที่โดนกระทำน่ะ มันจะหมดแรงหมดกำลังใจเนาะเราก็ให้กำลังใจเขา ก็ ไม่รู้แหละคลิปนี้พูดยาวเลยพูดถึงลุงช่างป้าสวนผักนี่แหละก็อยากพูดนะอยากพูดจะมาไลฟ์สดพูดมันไม่สะดวกแต่ทำคลิปพูดเนี่ยได้พูดเต็มที่ นะก็ขอฝากทุกท่านกันแล้วกันนะคะฝากทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ ลุงช่างและป้าสวนผักเป็นกำลังใจให้กับน้อง ไลออนมน นะ ไทเกอร์โอมและไลออนมนที่ช่องใหม่ๆของน้องทำขึ้นมาก็ช่วยกันไปให้กำลังใจเยอะๆเวลาป้าไลฟ์สด ป้าสวนผักไลฟ์สดลุงช่างไลฟ์สดก็เข้าไปให้กำลังใจไม่ต้องไปว่าอะไรหรอกให้กำลังใจอย่างเดียวคนเราอะ โดนกระทำขนาดนั้นน่ะต้องการที่สุดก็คือกำลังใจนะเขาจะพูดอะไรเราในฐานะที่เป็น FC ลุงช่างป้าสวนผักเรารู้ถึงความรู้สึกสิ่งนั้นเราก็อยากจะ อ้อนวอนขอร้องเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ ให้กำลังใจเขาด้วย การให้ไม่เสียหายหรอกการให้ยังไงก็ไม่เสียหาย รักใครสักคนเราให้ใครสักคนไม่เสียหายหรอกนะคะ ก็ฝากทุกท่านช่วยกันสนับสนุนสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับด้วยกันแล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีม TP Skin เซรั่ม ครีมกันแดด เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า สบู่ honey soap แล้วก็ยังมีเครื่องดื่ม TP Coffee TP Coco และยังเสื้อคอปกแขนสั้นและแขนยาวนะคะ แล้วก็เสื้อคอกลม เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะ เสื้อน้องมนโอม เสื้อครอบครัวป้าแตนแฟมิลี่นะคะ ช่วยกันสนับสนุนสินค้าสั่งซื้อไปนะคะ ก็เข้าไปใน LINE แอดนะคะ LINE แอด TP Skin Official นะคะ 0985655266 063 242 5644 092 392 4458 นะคะ ก็ฝากทุกท่านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนี่แหละ เราในฐานะ FCTP ไม่มีส่วนได้ไม่มีส่วนเสีย แต่เรามีสิ่งที่เราจะให้กับคนคนหนึ่ง การให้คือการที่เราได้บุญนะ จริงๆ เราให้อะไรใครก็ช่าง เราจะได้บุญ บุญคือทำให้ใจเรามีสุข ใจเราสบาย เราไม่โกรธ เราไม่แค้น เราไม่เคือง เราไม่ทะเลาะกับใคร ถ้าสิ่งไหนที่ไม่ชอบก็คือไม่ดูแค่นั้นเอง ทุกวันนี้ไม่ชอบก็คือไม่ดู ดูสิ่งที่เราชอบ จิตใจเราจะได้มีความสุขและสะอาดสดใส เราจะได้มองโลกในแง่บวก ไม่มองโลกในแง่ลบ การมองโลกในแง่บวก การมองโลกที่สวยงามไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นคนที่ไม่ทันคน ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่เสียรู้คน แต่เราก็วางไว้ว่า วางหัวใจแล้วว่า การที่เราจะให้ใจใครสักคนหนึ่ง เราเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาทำ เราให้กำลังใจเขา วันไหน ถ้าสมมติว่าสิ่งที่เราคาดหวัง มันก็ไม่เป็นอย่างที่เราหวัง ก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่เสียใจ ใช่ไหม เราไม่เสียใจ ถือว่าการที่เราให้ใครสักคน เราให้ความรัก ความเมตตาใครสักคน เราไม่ได้หวังให้เขามาตอบแทนเราด้วยการ เขาจะต้องมารักและมาเชื่อเรา ไม่ได้หวังว่าเขาจะต้องมาเชิดชูบูชาเรา ไม่ใช่ เราให้แบบที่เขาไม่รู้นี่แหละดีที่สุด เราให้แล้วเราสบายใจ เราให้แล้วเรามีความสุขให้ไปนะคะทุกท่าน หวังว่า FCTP ทุกท่าน ก็คงจะเป็นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมด เห็นไหม ผู้ใหญ่ใจดีเขาไม่เคยสนใจเลยว่า ใครจะพูดยังไง ใครจะยังไง เขาก็ช่วยเหลือทุ่มเทไว้ตรงลานองค์ปู่เหมือนเดิม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ ปู่ปาริจิตนาคราชที่เรานับถือเราศรัทธาก็ยังเป็นองค์ปู่ปาริจิตของพวกเราอยู่เหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้คุยเยอะมากเลยพูดมาเยอะนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่ให้การติดตามช่องภัทรสร สตอรี่ วันนี้ขอบคุณ FCTP ทุกท่านด้วยนะคะ เราจะไม่เน้นไปที่ที่อื่น เน้นที่ FCTP เพราะว่าการที่เป็น FCTP ก็คงจะได้รับรู้และรับทราบในสิ่งที่ครูพัฒน์เสนอออกไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ